อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงไม้ที่เรานำมาจำหน่ายเป็นไม้ชิ้นผ่าผ่าแล้วก็ทำการลง ในกระถาง สี่ นิ้วเป็นระยะเวลา สอง เดือน หลังจากครบ สอง เดือนแล้วนะครับไซส์พอ ไซส์พอประมาณนะครับรับลงกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอีก สอง เดือน แล้วเริ่มทำการจำหน่ายให้ลูกค้าโดยส่วนใหญ่หัวก็ประมาณเท่านิ้วก้อย ถ้าตัวไหนโตช้าก็อาจจะกินเวลาไปถึงประมาณนะครับหกเดือนอัญญา บอนสีส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมากรณี หนึ่งถึงสาม กระถางคิดที่ ห้าสิบ บาทโปรโมชั่นจัดส่งฟรีเมื่อรับ สี่ กระถางขึ้นไปลูกค้ายังสามารถเลือกจากหลายๆ อี พี มารวมกันแล้วทำการจัดส่งในครั้งเดียวได้นะครับ หรือสามารถทยอยรับแล้วก็ฝากพ่อค้าไว้ได้เช่นกันพ่อค้าไม่มีค่ารับฝาก อัญญา บอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการจัดส่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน เมื่อลูกค้ารับบอนสีไปถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับแนะนำให้นำกล่องพัสดุ ที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ไปเก็บไว้ในร่มก่อน หลังจากนั้นตอนเย็นประมาณสักห้าโมงนะครับหลังห้าโมง ค่อยทำการแกะบอนสีตัวนี้สำคัญนะครับบอนสีของลูกค้าจะไม่เหี่ยวไม่เฉาหากลูกค้าไปแกะ ไปถึงตอนเช้าแกะทันทีเลยบอนสีจะเหี่ยวและเฉาแนะนำเพิ่มเติมนะครับเมื่อแกะบอนสีเสร็จแล้วให้แช่น้ำไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งวันนะครับเย็นวันพรุ่งนี้ค่อยทำการยกย้ายออกนะครับไปไว้ในพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการ และแนะนำให้พักบอนสีไว้สักเจ็ดวันก่อนเพื่อให้บอนสีปรับตัวกับสภาพน้ำอากาศและแสงที่บ้านของลูกค้าหากมีการเหี่ยวเฉาควรยกย้ายไปในพื้นที่ที่เหมาะสม หากตั้งไว้แล้วนะครับไม่เหี่ยวไม่เฉาสามารถทำการอัพไซส์กระถางเป็นกระถาง แปด นิ้วหรือ สิบ นิ้วได้ขึ้นอยู่กับขนาดของบอนสีที่ลูกค้าได้รับแต่ไม่แนะนำให้พักในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเป็นเวลานานๆเนื่องจากว่า ธาตุอาหารหมดบอนสีจะเริ่มชะงักการเจริญเติบโตควรมีการอัพไซส์กระถางไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาได้มีอาหารเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตข้อดีของการอัพไซส์กระถางเมื่อกระถางใหญ่ขึ้นใบขนาดใบของเขาจะใหญ่ขึ้นและมีการแตกหน่อได้เร็วขึ้น ตามปริมาณอาหารที่เราให้ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับสุนทรภู่ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ สุนทรภู่ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อสุนทรภู่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับสุนทรภู่กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ สุนทรภู่กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางสุนทรภู่ความโตกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีมาแล้วสวยๆ สุนทรภู่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ พญามุจลินฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีสวยๆพญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พญามุจลินวันกาบกัดสีสวยๆกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง พญามุจลินกระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มกัดสีสวยๆพญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญามุจลินกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ แม่ฟ้าหลวงฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เริ่มป้ายมาสวยแล้วอีกรอบหนึ่งหลังจาก ชะงักในหน้าหนาวไป แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญาพันวางฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพญาพันวางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พญาพันวังกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ พญาพันวังฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ พญาพันวังกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ บุพเพสันนิวาสฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่างในกระถาง บุพเพสันนิวาสไม่ป้ายสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับบุพเพสันนิวาสกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ บุพเพสันนิวาสกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน บุพเพสันนิวาสกระถางนี้ลุ้นสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ บุพเพสันนิวาสกระถางที่สองให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ วันศุกร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่กำลังขึ้นมา วันศุกร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีเริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับ วันศุกร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ วันศุกร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้กัดสีมาแล้วทั้งสองต้น ต้นละหนึ่งหลอดต้นละหนึ่งใบ วันศุกร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับวันศุกร์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ขุนสุภากระถางที่หนึ่งกัดสีสวยๆกระดูกชัดๆฟอร์มสองต้นในกระถาง กับหนึ่งหน่อที่กำลังโผล่มาด้านล่าง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับคุณสุภากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ คุณสุภากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับคุณสุภากระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ใบที่ไม่สวยนะครับของอย่างคุณสุภานี้พ่อค้าก็ดึงออกให้ทั้งหมดนะครับเหลือเฉพาะใบสวยๆ เหลือเฉพาะฟอร์มสวยๆให้นะครับไปถึงลูกค้านะครับอย่างน้อยก็ระหว่างการขนส่งนะครับ แทบจะไม่ทิ้งใบเนื่องจากว่าใบแก่ๆดึงออกหมดแล้ว ฮกหลง ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อฮกหลงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกัดสีมาแล้วสวยๆ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฮกหลงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฮกหลงกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ หลอดใหม่กัดสีมาแล้ว กระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับฮกหลงกระถางที่สองให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ ฮกหลงกระถางที่สามฟอร์มสองต้นในกระถางฮกหลงกระถางที่สามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้า บาทครับ กระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา หกสิบเก้า บาทครับฮกหลงกระถางที่สามฮกหลงกระถางที่สี่ฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆฮกหลงกระถางที่สี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับฮกหลงกระถางที่สี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับฮกหลงกระถางที่ห้าฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับฮกหลงกระถางที่ห้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ บันดาลทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีชมพูสวยๆบันดาลทรัพย์สีชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับบันดาลทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ มณีนาราฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ ฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อหน่อของเขาก็ด่างสวยเช่นกัน มณีนาราด่างเหลืองกระดุก สีน้ำตาล กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับมณีนารากระถางที่หนึ่ง ด่างสวยให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ มณีนารากระถางที่สอง ฟอร์มสองต้นในกระถาง มณีนารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับเป็นมณีนาราด่างน้อย หงส์ดรุณฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นฟอร์มเล็ก แต่หลอดใหม่ขึ้นมาสวยนะครับต้นหลอดโต หงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา จัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับหงส์ดรุณกระถางที่หนึ่งจัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ หงส์ดรุณใบ ใบโตนะครับใบไม่ยาว ฟอร์มสองต้นในกระถางสองต้นกับหนึ่งหน่อหน่อก็น่าจะเป็นใบยาวปกติ หงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับหงส์ดรุณ กระถางที่สองให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ ธิดาแม่กองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ฟอร์มตัวโต ธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ธิดาแม่กองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ละอองทรายฟอร์มหนึ่งต้น ละอองทรายฟอร์มสามต้นในกระถาง มีเรามีละอองทรายแผงเขียวมาด้วยกระถางที่หนึ่งละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับละอองทรายกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับ ละอองทรายกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ละอองทรายกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีชมพูสวยๆหลอดใหม่ ลองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับรางลองทรายกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ มากันตะกะฟอร์มกอ ฟอร์มหกต้นในกระถาง มากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ฟอร์มหนึ่งต้นโตๆกับ หนึ่งต้นเล็ก กัดสีชมพูสวยๆเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์กระถางที่หนึ่ง เกษตรศาสตร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กเช่นกัน กัดสีชมพูสวยๆเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พรเจ้าสัวด่างน้อยนะครับหลอดใหม่เพิ่งด่างมานะครับ พรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หน้าแดงๆด่างน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับ พรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ พรเจ้าสัวด่างน้อย พระยาสุบรรณ กัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มตัวโตพระยาสุบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับพระยาสุบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ รัตนบุรีฟอร์มสองต้นในกระถางหรือพญาไกรสรศรีหราชมีสองชื่อนะครับ กัดสีชมพูสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง รัตนบุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ รัตนบุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เกิดจันทร์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเกิดจันทร์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ ฟอร์มสองต้นกับสองหน่อเกิดจันทร์เริ่มกัดสี สวยๆมาแล้วเกิดจันทร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เกิดจันทร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เกิดจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ เกิดจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับสามหน่อเกิดจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทเช่นกันครับฟอร์มสองต้นสามหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเกิดจันทร์กระถางที่สอง ขุมทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง อัดสีชมพูสวยๆขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับขุมทองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ขุมทองกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีสวยๆมาแล้ว ขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หลอดใหม่กำลังจะ หลอดใหม่โผล่มาแล้วกำลังใกล้จะกลาง ขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับขุมทองกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ฮกหลงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อฮกหลงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อขัดสีมาแล้วสวยๆฮกหลงกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ หมอสีน้อยฟอร์มสองต้นในกระถาง หมอสีน้อยกัดสีสวยๆมาแล้วหลอดใหม่ ทั้งสองหลอด หมอสีน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับหมอสีน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เจ้าพญานาหมื่นหรืออสงไขยไม่ป้ายนะครับภายนิดเดียวสีเขียวนิดเดียว เจ้าพญานาหมื่นฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ เจ้าพญานาหมื่นฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อหน่อเพิ่งโผล่ขึ้นมา กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้า บาทครับ เจ้าพญานาหมื่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้า บาทครับ ดารานพรัตน์ ป้ายหนึ่งต้น ไม่ป้ายหนึ่งต้น ส่วนดารานพรัตน์ที่ไม่ป้ายชื่อทิพาลีนะครับ ดารานพรัตน์กับทิพวารีฟอร์มสองต้นในกระถางครับอย่างละหนึ่งต้น กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นทิพวารีหนึ่งต้น เป็นดารานพรัตน์ป้ายสวยหนึ่งต้น กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นดารานพรัตน์กับทิพวารีเช่นกัน ฟอร์มสองต้นในกระถางอย่างละหนึ่งต้น ดารานพรัตน์ป้ายสวยหนึ่งต้น ทิพวารีหนึ่งต้น กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ กระไหลทอง ฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายสวยมาแล้วด่างสวยมาแล้ว กระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ กระไหลทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ เหลืองกันตนาฟอร์มสองต้น เหลืองกันตนาฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เหลืองกันตนาฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ เหลืองกันตนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ เศรษฐีพันล้าน ฟอร์มหนึ่งต้นกับสี่หน่อ เศรษฐีพันล้านฟอร์มหนึ่งต้นกับสี่หน่อ หน่อเริ่มด่างสวย เศรษฐีพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ เศรษฐีพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ วิจิตรจินดากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ปลายออกแดะปลายออกชมพู วิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ วิจิตรจินดากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ วิจิตรจินดากระถางที่สองปลายออกโทนเขียวอ่อน แต่ก็โทนชมพูอย่างละหนึ่งต้น ฟอร์มสองต้นในกระถางวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับวิจิตรจินดากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ปีกหง ฟอร์มสองต้นกับ สองหน่อ ปีกหงฟอร์มสองต้นสองหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับฟอร์มสองต้นสองหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ กัดสีมาเต็มที่แล้ว ปีกหงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเช่นกันครับ ปีกหงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ฟอร์มใบดกๆสุดปรารถนาใบม้วนครับเขาจะใบม้วนแบบนี้นะครับ พยายามคลี่ใบเขาออกแล้วนะครับหลอดใหม่ขึ้นมาเขายังม้วน สุดปรารถนาแผงใบม้วนฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับสุดปรารถนากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ สุดปรารถนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน ใบม้วนเช่นกัน กระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับสุดปรารถนากระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แววมยุราฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยๆ แววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แววมยุรากัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ วันจันทร์สีเหลืองเม็ดแดงสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง วันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับวันจันทร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ วันจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นฟอร์มสูงยืดนะครับ ก้านของเขาจะอ่อนนิดนึง วันจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฟอร์มสูงยืดก้านเขาจะอ่อน กระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคาแปดสิบบาทครับวันจันทร์กระถางที่สอง ฟอร์มโต ธาตุบางแก้วออกโทนชมพูกระถางที่หนึ่ง ธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ธาตุบางแก้วกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อด้านล่าง ธาตุบางแก้วกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางหน้าสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วกระถางที่สามฟอร์มสองต้นในกระถาง เช่นกัน ออกโทนหน้าขาวนิดนึงธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับธาตุบางแก้วกระถางที่สาม รัตนรุ่งเรืองสายลุ้น ฟอร์มสองต้นในกระถางรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ รอบปีฟอร์มสามต้นในกระถาง สองต้นกับหนึ่งหน่อเป็นฟอร์มสามต้นในกระถาง รอบปีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับรอบปีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ ยักษ์รามสูรฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามสูรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กัดสีออกโทนชมพู กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามสูรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีออกโทนชมพู ยักษ์รามสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ แดงอันดาฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อนะครับแรกๆใบโทนเขียวนะครับ หลอดใหม่มาสีแดง แดงออกน้ำตาล แดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับแดงอันดากระถางที่หนึ่ง แดงอันดากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน แดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้าบาทครับแดงอันดากระถางที่สอง เรืองพระนารายณ์ฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่มาแล้วทั้งสองต้น เรืองพระนารายณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเรืองพระนารายณ์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มโตเรืองพระนารายณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เรืองพระนารายณ์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน เรืองพระนารายณ์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเรืองพระนารายณ์กระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เรียกทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นฟอร์มโต เรียกทรัพย์กระถางนี้ หลอดใหม่กำลังมาทั้งคู่เรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นฟอร์มโตกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเรียกทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มใบโตโตสีสวยๆ ออกโทนขาวนะครับกระถางนี้ ฟอร์มสองต้นในกระถางเรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่สองเป็นให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ